ใช้ชีวิตสมัยนี้มันยากจริงๆที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้เรื่องของการดูดเงินจากแอปเนี่ยก็จะเฝ้าระวังกันเรื่องของสายใช่ไหมว่ามันอาจจะมีอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
ล่าสุดอันนี้มาพร้อมคลิปที่อ่างทองนะฮะ วางมือถือไว้เฉยๆมีคนดูดเงินออกไปได้ไม่ได้กดลิงก์ไม่ได้เสียบสายชาร์จไม่ได้ทำอะไรเลย
เดือนหนึ่งเดือนมกราคม 4:59แล้วฮะ
วางไว้บนโต๊ะเฉยๆ
ยังจับ
นี่ครับคุณผู้ชม
เรื่องของ
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดจากเทศบาลเมืองอ่างทองผู้ประสบเหตุเนี่ยเขาเป็นหนุ่มเทศบาล
เมาส์และคีย์บอร์ดเพื่อทำงานอยู่เกาหัวด้วย ไม่ได้มือถือเลยนะครับ
กรณีนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมดูดออกไปได้แต่คลิปนี้เขาเอามายืนยันว่า
เป็นช่วงเวลาที่แอป เช่น
จะเห็นว่าเขาวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะ
แอปน้องฟ้าแล้วกันธนาคารน้องฟ้าแล้วกัน
ซึ่งเขาก็นั่งทำงานไปด้วย เขาไม่ได้เสียบสายชาร์จ
เอ่ยชื่อไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้อง
เขาไม่ได้จับโทรศัพท์เลยด้วยซ้ำ ดังนั้นยืนยันได้เลยว่าเขาไม่ได้กดลิงก์
แล้วก็ไม่มีใครเข้ามามีกุ๊กไก่เข้ามาแต่ก็ไม่ได้เดินเข้ามานะ
ไม่มีลิงก์อะไรเข้ามาเลย
เพราะฉะนั้น
ไม่ได้เสียบสายชาร์จดังนั้นก็จะไม่มีสายอะไรที่บอกจะมีอุปกรณ์ดูดเงินอะไรก็ไม่มี แต่นี่ณเวลาบ่าย 2:59 นาที เงินมันถูกดูดออกไปจากบัญชีธนาคารของเขา หมดเลยครับและมีสลิปเด้งขึ้นมาว่า ได้โอนเงินไปให้นาย อาตาบาจลอในเวลา 14:59 นาทีเห็นไหมฮะซึ่งก็จะตรงกับในกล้องวงจรปิดเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ โอนไปได้ยังไงแล้วใครคืออาตาบาจลอ ปรากฏหลังจากที่เจ้าตัวมารู้ตัวตอนเย็น โทรศัพท์ไปเลยฮะไปหาธนาคารช่วยอายัดเงินบัญชีของอาบาตาจลอหน่อยธนาคารตอบว่าเอาอย่างนี้ไปอายัดปลายทางไม่ได้ผมอายัดบัญชีคุณให้แล้วกัน จะอายัดบัญชีผมทำไมบัญชีผมเหลือ0
อ้าว
บาท
เอา
คุณผู้ชมดูสิฮะ อ่ะลองฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยฮะ
ออกไปเองครับหมายถึงว่าโอนออกไปเองโดยเป็นชื่อเราเนี่ยโอนออกไปเองแต่เราไม่ได้โอนเพราะเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมือถือตั้งตอนนั้นเลยที่เกิดเหตุเงินเดือนออกพอดีครับ ก็ออกไป 6,000 กว่าบาทหมดเกลี้ยงเลยครับเหลือ4 บาทแล้วผมไม่รู้เรื่องเลยก็คือผมเอามือถือวางไว้ข้างๆตัวแล้วผมก็ทำงานแล้วก็ยังไม่รู้ตัวนะครับจนกลับไปบ้านก็เลยไปเห็นสลิปเราก็ตกใจว่าเราไปโอนให้ใครผมเจอหลายคำถามนะบ่อยมากว่าไปกดลิงก์อะไรไปรับลิงก์อะไรเปล่ามันไม่จำเป็นเราก็ไม่ค่อยได้กดกันอยู่แล้วเพราะเราก็ดู
นั่นแหละครับคุณผู้ชมขออภัยนะไม่ได้เหลือติดบัญชีศูนย์เหลือติดบัญชี4 บาทเจ้าหน้าที่จะช่วยอายัดให้
ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ4 บาท
ไม่เป็นไรก็ได้เนี่ยฮะ
ไปอายัดคนร้ายนู่น
แต่อันนี้จะแปลกหน่อยก็ต้องรอติดตามว่าเอ๊ะหรือว่า password อะไรไปหลงไว้ที่ไหนหรือเปล่า
โอ้
วางไว้เฉยๆก็ถูกดูดเงินได้
ไม่ได้ชาร์จด้วย
ไม่ได้ชาร์จดังนั้นจะบอกว่าเป็นสายอะไรก็ไม่ใช่
โอ้โหน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ